เกี่ยวกับอัลฟาพลัส เท็จจริง เกี่ยวกับอัลฟาพลัส เท็จจริงประการใด
ครับ จากที่ได้มีข้อมูลจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับในเรื่องของผลการตรวจสายพันธุ์แล้วพบ เชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 ในสายพันธุ์ที่เป็นอัลฟาพลัสนะครับก็คือเป็นสายพันธุ์เดิมอัลฟาที่มีการกลายพันธุ์ในจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 2 รายนะครับก็ขออนุญาตชี้แจงข้อมูลของผู้ติดเชื้อทั้ง 2 รายที่ได้มีการส่งตรวจอย่างละเอียดเพื่อหาสารพันธุกรรมนะครับก็ต้องเรียนว่า ผู้ติดเชื้อทั้ง 2 รายนี้นะครับเป็นผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำที่เคยมีการระบาดในช่วงเดือนพฤษภาคม ของปีนี้ที่ผ่านมานะครับก็ต้องเรียนว่าผู้ต้องขังรายแรกที่ทำให้เกิดการติดเชื้อมาอีกครั้งนะครับเป็นผู้ต้องขังที่เคยติดเชื้อเดิมในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เขาได้รักษาจนอาการดีขึ้นแล้วเนี่ย เขาก็ถูกให้กลับไปใช้ชีวิตเดิมนะครับในเรือนจำในห้องขังทีนี้ประเด็นก็คือผู้ติดเชื้อคนนี้เนี่ยมีโรคประจำตัวนะครับภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับซึ่งโดยหลักฐานทางวิชาการอื่นๆก็จะพบว่าในกลุ่มผู้ติดเชื้อที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับมีโอกาสที่จะกำจัดเชื้อได้อาจจะไม่ได้ 100% เหมือนผู้ติดเชื้อที่แข็งแรงก็เลยทำให้ผู้ติดเชื้อรายนี้เนี่ยมีอาการแย่ลงอีกครั้งนะครับผ่านไปเวลาอีกประมาณ 2-3 เดือนในช่วงประมาณเดือนกันยายนผู้ติดเชื้อคนนี้เนี่ยมีอาการทางเดินหายใจกลับมาอีกครั้งร่วมกับมีอาการติดเชื้อแล้วก็ตรวจพบ วัณโรคปอดร่วมด้วยนะครับก็สืบเนื่องจากภูมิคุ้มกันเดิมของเขาทีนี้ในระหว่างที่ได้มีการดูแล ผู้ติดเชื้อรายนี้อีกครั้งนะครับก็มีผู้ต้องขังที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายนี้ที่เป็นผู้ช่วยเหลือดูแลในแดนที่เป็นสถานพยาบาลของเรือนจำก็มีการติดเชื้อเพิ่มเติมซึ่งทางแนวทางของทางจังหวัดเราก็จะได้มีการส่งตรวจเพื่อหาสารพันธุกรรมแบบละเอียดนะครับในกลุ่มที่มีการติดเชื้อในกรณีที่มีการติดเชื้อลักษณะของการติดเชื้อซ้ำแบบนี้นะครับซึ่งผลการตรวจเนี่ยก็พบว่าเบื้องต้นพบว่าเป็นสายพันธุ์อัลฟาคือตัวเดิมกับที่เคยมีการ ระบาดมาในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ทีนี้ ทางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 1 เชียงใหม่ก็ได้มีการส่งตัวอย่างเพื่อไปตรวจละเอียดนะครับเราเรียกว่าเป็นการตรวจหาสายพันธุ์ทั้งเส้นทั้งสายหรือเป็น whole genome sequencing นะครับซึ่งผลการตรวจ whole genome sequencing อันนี้ก็ออกมาพบว่ามีตำแหน่งกลายพันธุ์นะครับบนเชื้อที่เป็นสายพันธุ์อัลฟาเนี่ยในตำแหน่ง E484K นะครับซึ่งในตำแหน่งนี้เนี่ยก็เลยทำให้ มีการเรียกชื่อแบบง่ายๆว่าเป็น Alpha Plus ก็คือมีตำแหน่งกลายพันธุ์ในบางส่วนของยีน ซึ่งจากการสอบสวนโรคเนี่ยก็พบว่า ผู้ติดเชื้อในกลุ่มนี้เนี่ยที่ได้มีการตรวจพบ อัลฟาพลัสนะครับ2รายนี้ไม่ได้มีประวัติเดินทางหรือว่าไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อที่อื่น หลักๆเนี่ยก็คือเกิดจากการกลายพันธุ์ของเชื้อที่ผู้ติดเชื้อที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยไม่สามารถจะกำจัดเชื้อออกไปได้ทั้งหมด 100% ก็อาจจะมีการติดเชื้อที่เรื้อรังหรือยาวนานกว่าผู้อื่น เพราะฉะนั้นก็เลยมีตำแหน่งที่เกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นนะครับจากข้อมูลตรงนี้ก็ขออนุญาตนำเรียน ทุกท่านนะครับว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เราจะต้องกังวลไม่ได้เป็นการติดเชื้อที่นำเข้ามาจากต่างประเทศหรือพื้นที่อื่นดังเช่นที่เจอกันในแถบภาคอีสานทางตอนใต้ที่อาจจะมีความคล้ายคลึงกันกับการระบาดในต่างประเทศในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับก็ต้องเรียนว่าสำหรับ2รายที่ตรวจพบในจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นจากการกลายพันธุ์จากการติดเชื้อที่เรื้อรังกว่าปกติเนื่องจากเขาภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีและก็ไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะไปรับเชื้อมาจากพื้นที่อื่น ในส่วนของการดำเนินการตรวจเพื่อหาสายพันธุ์นะครับของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของในจังหวัดเชียงใหม่เราก็ยังได้มีการตรวจอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ได้มีการส่งตรวจตามแนวทางที่ทางกรมควบคุมโรคกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้วางไว้และ สายพันธุ์ที่เราพบกันในช่วงนี้ก็ยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้าซึ่งก็เป็นสายพันธุ์หลักที่เราพบในการระบาดในทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับก็ยังไม่ได้พบว่ามีการกลายพันธุ์หรือว่าตรวจพบสายพันธุ์ที่เป็นเดลต้าพลัสนะครับซึ่งเรากำลังกังวลกันแล้วก็เฝ้าระวังกันเฉพาะตอนนี้เราก็ยังพบตัวเดลต้าที่เป็นตัวเดิมที่ยังเกิดการระบาดอยู่ครับหลักๆก็คงนำเรียนข้อมูลให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อจะได้ทราบถึงที่มาที่ไปแล้วก็จะได้ไม่ได้วิตกกังวลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเรียนว่าเราก็ยังคงติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องหากว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นหรือเราตรวจเจอการกลายพันธุ์หรือว่าลักษณะที่จะมีผลในการที่จะต้องวางแผนอะไรเพิ่มเติมก็จะมีการนำเรียนข้อมูล เพิ่มเติมอีกครั้งนะครับก็เบื้องต้นก็นำเรียนข้อมูลให้รับทราบไว้ในส่วนของทุกท่านก็ยังคงต้องช่วยกันในการที่จะป้องกันตัวเองนะครับในช่วงนี้จังหวัดเราก็ยังคงมีการระบาดต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นตัวมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างการติดหน้ากากการล้างมือหรือที่เราเรียกว่าเป็น universal prevention นะครับการป้องกันแบบครอบจักรวาลก็ยังต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านในการ ติดตามในการที่จะควบคุมมาตรการต่างๆพวกนี้อย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะลดแล้วก็สามารถที่จะควบคุมการระบาดในจังหวัดเชียงใหม่ได้ครับเบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ